เข้ามาครับก็พอแล้วครับ
นี่ละจ้าพระเอกของเฮามื้อนี้ นำหาเห็ดเผิงข้ามนะจ้ะเฮาสิหมานบ่
ดอกงามๆเลยครับมันนี่
พอสามดอกแล้วจ้า ดอกกำลังสมบูรณ์เลยเนาะ งามมากค่ะ ขาตันดีจ้ะบ่มีแมงเจาะเลยเนาะจ้ะ
ดอกงามๆเลยครับ มีแต่ดอกงามๆเลยครับ
โฮมเก่าที่เฮาเก็บเมื่อวานนี่ละจ้า
สองดอกครับมัน
ดอกงามๆเลยจ้ะ
กำลัง กำลังพอดีเลยเนาะมันมันนี้เนาะ
แม่นหมุนพอดีเลยจ้ะ
งามแห้งครับ
งามแห้งจ้ะดอกนี้
ขา
ขาว่ามันขาสาวน้องเลยจ้ะ
ใหญ่แห้งเนาะ งามพอดีเลยครับ
ใจขอนละจ้ะ แบบหลายอยู่นี่สิประมาณยี่สิบสามสิบดอกคนนี้จ้ะสี่ห้าแล้วเนาะ หกดอก หกดอก
ดอกพี่น้องมึงครับ
พี่น้องงานน้ำกันได้จ้ะ
ดอกงาม
เจ็ดดอก แปด
สามดอกเลยงาม เนาะ
โอ้ยหลายจ้ะหลายกว่าว่าสามสิบหลายกว่าแล้วเนาะให้เก็บยี่สิบกว่าดอก
งามเลย เปิดเอาโอ้ยงามเลยครับ สุดยอดแล้วครับมัน
สุดยอดดีแล้วจ้า อลังการแบบเมื่อวานเลยจ้า
นี่ครับ เดี๋ยวถ้าเก็บบางหันนี่ครับ แต่มันดอกใหญ่เพิ่นครับเต็มตาเลยครับ มันมีหมองใส่ดอก งามแห้งครับโอ้ผลเมืองทองเพิ่น ยังเหลืออีกอยู่ครับสองดอกสาวน้อง
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ ครับมาพอกันอยู่ในป่าเก้าแล้วครับมานี่ ครับพาพี่พาน้องหาอยู่หากินนี่เก้าครับ ครับก็สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่พวกเขามาชมสโลครับ ครับเพื่อไปรุ่นไปรอหาเบิ้งกับบ่าวล้านมานี่ครับบ่าวล้านสิมานบ่
บอกกันเสาร์วันจันทร์เนาะจ้ะ ที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์หกห้าจ้า
แม่น ครับ ครับไปรอ
ไปลุ้นไปตามเบิ่งจ้าว่าปลาล่างกระสาน้องสิมานบ่เนาะจ้า ไปกันเลย
ไปกันเลยครับ ครับเอามาก็พอแล้วครับ
นี่มันดอกงามๆเลยจ้ะ สามดอกแรกของเฮาจ้ะ จ้าไปลุ้นกันต่อจ้า
ไปครับ เอาเข้ามาครับก็พอแล้วครับ
นี่ละจ้าพระเอกของเฮามื้อนี้ นำหาเห็ดเผิงข้ามเนาะจ้ะเฮาสิหมานบ่
ดอกงามๆเลยครับมันนี่
พอสามดอกแล้วจ้า ดอกกำลังสมบูรณ์เลยเนาะ
แม่น
งามมากค่ะ ขาตันดีจ้ะบ่มีแมงเจาะเลยเนาะจ้ะ
หาไปหากันอีกครับ งามเลยครับ โอ้มีแต่ดอกงามๆเลยครับ
โฮมเก่าที่เขาเก็บเมื่อวานนี่ละจ้ะ
อืม สองดอกครับตัวนี้
ดอกงามๆเลยจ้ะ
กำลัง กำลังพอดีเลยเนาะวันนี้เนาะ
แม่นมันพอดีเลยจ้ะ
วันนี้กำลังใหญ่พอดีเลยครับ
อืมจ้าของเราจ้ะ
ครับ ส่งสิมานแต่เช้าแล้วครับมื้อนี้
แต่ดอกงามๆเลยจ้า
โอ้ดอกงามแฮงครับ
งามแห้งจ้าดอกนี่
อุ้ยขา
โอ้ยขา <laughs> ขามันเป็นขาสาวน้องเลยจ้ะ
ใหญ่แห้งเนาะ งามๆเลยครับ
พี่น้อง เอฟ ซี กะ ฟังมาล่าก็สาวน้องว่าแล้วกันเสียง บ่ดังปานไหนหรือว่าจังใดกะคอมเมนต์มาบอกในเด้อจ้ะกะว่าตอนตัดต่อก็ว่าเพิ่มเสียงเฮ็ด สุดอยู่เนาะจ้ะแต่ว่าบางเทื่อเปิดเบิ่งบางคลิปก็คือจังเสียงสิบ่เบาเนาะจ้ะ จังใดก็คอมเมนต์มาบอกบาลากับสาวน้องในเด้อจ้ะ
ออกไปเรื่อยๆอยู่ครับมองละดอกสองดอก ครับ ถึงฐานเนาะ
แม่น
ดอกงามแห้ง
โอ้ยขางามเลยจ้ะ
ดอกงามอีกแล้วครับ
สีดอกจ้าอยู่นี่ ว่างก็ว่าหาคักกันเนาะ ยังเหลือตาอยู่จ้ะ
ย่างขามไป
ถ้าอยู่บ่เหยียบเพิ่นนะ
ย่างกลับไปกลับมาให้ได้มอง
<laughs> ถ้าขางามเลยจ้ะ
ขาตันดีแห้ง
ดอกหน่อยเพิ่นยังมีเลยบ่ล่ะ นี่
นี่ปกไว้
เม็ดเพิ่งเขาน้อยจ้ะ อีดอกนึง
ขางามมีเนาะ
เห็ดนี่ก็เห็ดแสบเด้อจ้ะ เห็ดเผิ่งนี่จะเป็นเห็ดที่แสบนะแสบว่ามันทุก
เป็นดอกนึง
ชนิดเห็นอยู่สีแดง จักสิมาหน่อยมาหลายเนาะจ้ะพี่น้องไปลุ้นซอยกันจ้ะ ไปเนาะค่ะเป็น
ออกมาหลายมือแล้วเนาะ
แม่น อู้ดอกน้อยเป็นที่กันแล้วเนาะ แล้วน้องอย่างนี้ถือดอกน้อยเพิ่นจ้ะ
ปวดตก สีคือใบตองแห้งเนาะ
เห็ดผึ้งนี่กินได้ทุกชนิดจ้ะแต่ว่ารสชาติเพิ่นก็สิแตกต่างกันออกไปนะจ้ะ ยังอีกดอกนึงจ้ะ
นี่งามเนาะ โอเค
เห็ดเฮาก็ได้แกงแล้วจ้ะ
งาม
บางดอกก็บ่ได้ถ่ายพี่ให้น้องเบิ่งเบิดนะจ้ะ
ไปครับไปรอหากันอีกครับ
โอ้ยดอกน้อยก็จะงามเด้อ
นี่ดอก โอ้สองดอกงามๆเลยครับ
เฮ็ดนี่ออกเป็นหมู่เลยเนาะ
เงียน
เอ้ย เฮ็ด
แกงแสบกันในเห็ดเผิง
เปิดเสียเปิด
แกงมันหวานเลยครับ สาวนงแกงกินหวานกับหวานขนาด สองดอกครับ
งามๆเลยจ้า
มีดอกเดียวเนาะฝนนี่
ไปรอเบิ่งก่อน เก็บไปเก็บไป ไปตืมกันจ้ะดอกแข็งดีอยู่จ้ะ
สองดอก
สามเด้อว่า
โอ้ย <laughs> ยังไต่ยังเสียง
เห็ดก็อ้าวดอกงามๆจ้ะ เห็ดองนกจ้ะ
ดอกน้อยก็มี
ดอกน้อยสูนแต่ที่สนองสูนสมบูรณ์
เอานะ
ขาเพิ่นบ่จะเป็นไปแล้วตัดออกนะจ้ะ เอาไปเฮากับแกงบ่ได้จ้ะ
ครับนี่ครับอีกดอกนึงครับ ดอกนี้หลังแตกเนาะ
มันเกิดโดนแล้วแต่ว่าขายังแข็งอยู่จ้ะ
แข็ง แข็งดีอยู่ เอา
ดอกนี้เอา
ได้ละเอาไป ใส่คอนไว้
ใส่ของ โอ้หมดอันกันนี่ มันเป็นเกิดเด็กก็มีเนาะนี่เนาะ
มันขึ้นบ่ได้
ขึ้นบ่ได้
ถ้าหากใหม่โอ้ยดอกไงเนาะ
นี่ เป็นเป็นเสือซะจ้ะ
เอา
งามๆเลยจ้ะ
เอาเห็ดองนกแล้วก็มาเห็ดเพิงแดงครับ
งามเลย
เอาเห็ดเพิงแดงครับ
งามนะ ดอกแข็งๆเลยจ้ะ
โอ้ยสีงามแห่งเนาะเห็ดเพิงแดง
อืมแฝดจ้ะตัวนี้
อ๋อ
สองดอกนี่แฝด
อืม
งามเลยจ้ะ อืมโอ้ดอกงามแห้งจ้ะแข็งดีแห้ง
ครับ แห้งอยู่
ทางดอกซาโนก็จะเลยตัดขา เลยได้จ้ะเพราะว่าซาโนก็ต้องเอาขึ้นมาแล้วจ้ะมันจะเป็นจะอยู่พื้นที่คับแคบแล้วจ้ะตัดลำบากจ้ะ ดอกนี้พี่กันเนาะว่าอะไรเขาเป็นอย่าง
อืม นี่ยังเต็งหัวเพิ่นหมูร้อนเพิ่นขึ้น
ขึ้นว่าได้นะ โอ้ยขาเพิ่น
งามเลยเนาะ
แม่น
ดอกแต่ว่าดอกแตกๆแน่ครับ
เป็นหยังแข็งอยู่ บอกกันต้นเถากันแล้วเนาะว่าล่ะเนาะ
แม่น
เขาเสียดายจ้ะ
ว่าเขามาเบิ่งเสีย
เถาก่อนจ้ะ
ว่าจะเพิ่นบ่ออกเนาะห่ม
เอาจะม่วนเอาได้เนาะจ้ะ นี่ถ้าดอกเนาะ
ถ้าดอกเล็ก เอาอีกแล้วครับ
มีดอกนมอยู่เนาะ
เอาขาขึ้นเอาแต่
เอาเอาแต่ดอกขึ้นเนาะโอ้ดอกก็บ่ดอกมันเป็นหนอน ไปกับแกงบ่ได้จ้ะ เดี๋ยวเอาแต่ดอกที่เขากินได้เนาะจ้ะ
แตกขี้ดินขึ้นมา
โอ้ งามเลยจ้ะ ขาใหญ่ๆเลย
ดินเริ่มสีแห้งแล้วเนาะ
แม่น
ฝนหยุดตกไปแล้ว นี่ครับ
โอ้ดอกใหญ่ๆ งามเลยจ้ะ
งามเลยครับ ครับนี้ครับ นี่ดอกงามเลย จุ่มครับ อ้าวโอ้ยดอกเป็นหวีเลยครับ
หัวใจขอนละจ้ะ แบบหลายอยู่นี่สิประมาณยี่สิบสามสิบดอกพุ่นเด้จ้ะ
เอาไปเบิ่ง
แต่ดอกงามเลย
เก็บกับสาวน้องมึงครับ
โอ้ยสาวน้องหมาแห้งจ้ามันนี่อุ้ยดอกน้อยเพิ่น
โอ้ดอกน้อยพกไว้ก่อน
โอ้ยไม่ตอง
ครับ
เอาไปจักดอกละสี่ห้าแล้วเนาะหกดอก
เปิดออกเอาที่น้องมึงครับ
เจ็ด พี่น้องมานำกันได้จ้ะ
ดอกงามๆเก็บไปเลย
โอ้ดอกนี้รุดละ เจ็ดดอก แปดเก้า เหลืออีกจ้ะ สิบ ถึงแล้วนะ เหลือเดียวเจ้ เอ็ด สิบสองสิบสาม
ดอกน้อยก็ยังอยู่เนาะ
อืม สี่ห้าสิบโอ้สิบ
การได้เหยียบดอกน้อยขึ้นไหมเนี่ย
อืมค่อยๆไป
ดอกน้อยขึ้นยังไม่ได้เกียร์แห้งเนี่ย
อืม อืมค่อยๆ ตัวนี้เสียดิ
อืม ดอกน้อย ดอกน้อยเห็นดอกน้อยด้วยครับ
แล้วหนูเห็นอยู่
ต้องเคลียร์ดอก
บริเคียแล้วหนูเห็นอยู่นี่ถ้าหนูเลยคิดเลย
นั่นมันหลุดแล้วมันลมแล้ว
โอ้ย
เอาลูก
เอาอีกจ้ะ
เอาหนีก่อน ยังยังโอ้ย อืมค่อยๆ อืม งาม
โอ้ดอกหน่อยเพิ่นเฮ็ดจังไดล่ะบ่ล่ะ
เอามันติดกันเอาโลด
สิติดกันเด้ เดี๋ยวเอาลูก
เอาไว้ก็บ่ได้ดอก
งามได้คือเก่า
บ่ได้นับดอกเลยครับ พี่น้องก็นับเอาเด้อครับ
อีกหลายอยู่จ้ะ
นี่ดอกหนึงนี่
เอาเห็นเอาเห็น
ใส่ใบตอง
เอากระดานอย่างเดียวเพิ่นคือกันจ้ะ มันมันสั่นคือหลายแท้
โฮมเห็ดเผิงแดงอีกแล้วครับ
ดอกหน่อยก็มีเนาะ มาและจ้ามื้อนี้ เหลืออีกอยู่จ้า
อืมเก็บนะน้องเก็บ
ดอกน้อยๆปิดไว้จ้า
หน่อยก็มีครับยังอีกยังอีกหลายดอกอยู่ครับ
โอเคครับพี่ โอ้ยถึงมาลาเป็นหมู่เลย
งามเลยเนาะ
แม่น แต่สิสาแน่เด้อจ้ะ น้องย่านถือดอกน้อยเพิ่นจ้ะ ถือแล้วเพิ่นก็สิฟอเพิ่นมาใหญ่เนาะจ้ะ
นี่นี่นี่แม่นบ่
เสียดายเพิ่นโอ้ยน่ะมาลานตัวนี้เพิ่นสิจังได๋
เอาไว้ เอาครับ
โอ้อาจารย์น้องสิได้เอาขึ้นไปเบิดเลยจ้ะ
ติดกันครับแยกออกบ่ได้
ว่า ถ้าส่วนเพิ่นเพิ่นก็สิฟอเนาะจ้ะ
หาเอาไว้กับบ่ใหญ่ครับ
โอ้
สามดอกเลยงามๆมันดอก
โอ้ได้หลายจ้ะหลายกว่าว่าสามสิบหลายกว่าแล้วเนาะให้เก็บยี่สิบกว่าดอกละ
อืม ยังอีกอยู่ครับ ครับออกอยู่ในเงา ในกอหญ้าเลยครับ
ก็หยาเลย ถ้าแม่นดอกใหญ่นี่เต็มตาได้บ่ล่ะเนาะ
แม่น
โอ้ย
เห็ดเผิงนี่เป็นดอกบ่ใหญ่แห้งดอก
โอ้ยเพิ่นดอกน้อยก็มีจ้ะเนี่ย ขาเพิ่นงามๆเลยจ้ะเฮ็ดเพิ่งชนิดนี่
ขาตันดีเนาะ
ขาตันดีจ้ะ
ยังอีกหลาย ยังอีกหลายอยู่
หลายแห้งจ้ะ
ครับ
โอ้ยดอก
งามแห้งครับ เปิดออกนะ
เห็นบ่พี่น้องเห็นนำบ่
พี่น้องนะ เปิดออกโอ้ยงามเลยครับ สุดยอดแล้วครับมัน
ไหนเนาะ สุดยอดอีกแล้วจ้า อลังการแบบเมื่อวานเลยจ้าเฮ็ดงามแห้ง
เออ
เฮ็ดกำลังออกเนาะจ้า แต่ว่าก็ออกเป็นโฮมเนาะบ้านล่างเนาะ
แม่น
บ่ได้ออกทั่วไปจ้ะ ว่าโฮมนี่สาวน้องก็ ผูกยางมาพอจ้ะ บ่ได้หูโฮมได้จ้ะนี่ยางมาพออุดอกน้อยเพิ่นได้บ้านล่าง เห็นหนึ่งก็เอง แล้วเขาก็จำไว้นะบ้านเนาะ
อืม
อยู่ข้างในมันก็มีเดี๋ยวจัง
เดี๋ยวจะมาเบิ่งอีกครับ
เดี๋ยวจังเบิ่งค่ะ
เก็บ
กล่องเก็บเลย หมุนบอบ
เอาไปย่านเหยียบดอกน้อยเพิ่นครับ
โอ้ย ดอกน้อยเพิ่นหักแล้วนะ
นี่เลย
ดอกนึงสามดอก
เนาะ อ้าวเก็บตาน้องเก็บ หวนมือเป็นหยังล่ะมื้อนี้
โอ้มันมือเลยจ้ะ โอ้ดอกมันเนี่ยจ้ะ
นะ เบิ่งนี่เนาะ
โอ้
ตันดีแห้งครับขาโอ้ย
ย ก็สิตัดของข้างนอกเลยจ้ะเนาะ
ไหน เอาเก็บ
โอ้ดอกน้อยเพิ่นก็หลาย
เปิดเบิ้งดอกไงเบิ้งบาน เห็นบ่
เตรียมตัวพายของเขามากินเขากันเด้อจ้าสาวน้องสิแกงเห็ดแซ่บๆสู่พี่สู่น้องกินจ้า
ผู้อยู่ไกลก็ขี่รถมาเด้อครับเด้อ
<laughs> โอ้จะเป็นจังไห้พี่น้องอยู่ไกลๆน้ำมาลานเนาะ
อืม
บ่ได้ให้ซื้อดอกจ้า แกงสู่กินเลย
เบิ่งขาครับงามๆเลย ดอกดอกยังไง
สาวน้อง อ๋อ งามแฮงจ้ะ หน่อยก็ติดขึ้นมาเนาะ มีดอกเนาะ
สอง
โอ้ โอ้โอ้เฮ็ดจังได๋ล่ะดอกน้อยก็มี
ปาด
เอาเลยเนาะ
ดึงขึ้นรถเออดึง
นี่
ตกไว้
โอ้งามเลยจ้า
แห้งอีก เห็นไหม เก็บเลย
ตรงนี้ ลูกก็ย่านจะถือดอกน้อยเพิ่นจ้ะ พุ่นอุ้ยอยู่พุ่นสองดอกอุ้ย
ไหน
ส้นกล่องขอโทษจ้ะ
ไหน
นี่ว่า
เห็นเห็นมาน้อยกัน เอาบ่ได้ครับ
เห็นบ่
เอาเก็บเลย
นี่งามเลยจ้ะ
อ่า นี่ครับ เห็ดเท่าเก็บบางหันนี่ครับ แต่มันดอกใหญ่เพิ่นครับเต็มตาเลยครับ
ไม่มองใส่แล้วก็ตา
ผมมีหมองใส่ดอก งามแห้งครับโอ้ผลเมืองทองเพิ่น
เหลืออยู่สองดอก
ยังเหลืออีกอยู่ครับสองดอกสาวน้องไปเห็นอีกแล้วเอาไปเบิ่งกับสาวน้องครับ อืมสองดอกครับ
งามเลยจ้ะ สุดยอดน้ำมาลาเนาะโอ้ยเห็ดเหมือนงามแฮะ
แม่น หมาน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 คักแล้วครับมันนี่
เก็บไปผงแดงก็มาเก็บเห็ดก็อ้าวจ้ะ ดอกงามเลยเนาะมาลาเนาะ
จุ่ม
อยู่งามเลยจ้ะ
งามๆครับโอ้ย
เห็ดเหมือนนี้คุณภาพแห้งจ้ะมีแต่ดอกงามๆเลย จ้า เดี๋ยวเวลาพาพี่พาน้องเมื่อบ้านแล้วจ้า ไปเบิ่งยอดเห็ดที่เฮาได้เฮาหมานมื้อนี้เนาะจ้า
ครับ นี่ครับ ยอดเห็ดเท่าได้มื้อนี้ครับ มีแต่เห็ดงามๆเลยครับ
ถือว่าสุดยอดอยู่เนาะจ้ะมีแต่เห็ด
นี่ครับ
ดอกงามๆเลยจ้ะ
เบิ่งไต่ทองครับงามๆเลย
ขาตันๆเลยจ้ะ
เห็ดเพิงที่นี่นี่เป็นขาตันแห้งครับบอกขาบอกโกนแบบเห็ดเพิงแดงข้ามเนาะ
แม่น หมู่เดียวเนาะจ้ะ หมู่เดียวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อบ้านเลยจ้ะ
สุดยอดเลยครับมื้อนี้
มาแล้วร่างการคือเก่าเนาะจ้ะ
เอาความมัน ความมันไปฝากพี่ฝากน้องคือเก่าครับ ครับพิกัดเท่ามื้อนี้กะสำนักสงฆ์น้องจองห้องให้ ตำบลห้วยคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีครับ ครับมื้อนี้ก็ขึ้นมาคือเก่าแล้วครับพี่ขึ้นมาคำเต็นครับ
เห็ดมันออกเป็นฮ่มจ้ะบ่ได้ออกทั่วป่าเนาะ
ก็เลาะ
เลาะไปเรื่อยๆเนาะจ้ะ
แล้วครับ
รู้จักฮ่มใดก็ย่างใส่คือคือเห็ดผึ้งแดงนี่สาวนงกับว่าลานบ่บ่ได้รู้จักดอกจ้ะ
แม่น
แต่ว่าฟุกย่างไปพ้อพอดีเนาะจ้ะสาวนงไปพ้อเห็นเป็นแดงๆอยู่
แม่น ครับแต่ว่าสิพากันออกเมื่อเนาะ
จ้ะ
ย่างไปพอดีเลย ประมาณพอดีครับ ครับคลิปนี้จังไดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวลานนำแน่ กดกระดิ่งเพื่อสิได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากบ่าวลาน ครับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เพียงเท่านี้แล้วเนาะครับเนาะพบกันคลิปใหม่มื้อใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ